ถามว่าแฟนเก่าจะกลับมาเมื่อไหร่ กลับมาเดือนนี้ไหม เดือนนี้ยัง เดือนหน้ามีโอกาสนะ แต่เขาก็กลับมาแล้วมันก็จะทำให้เราเสียใจอยู่เรื่อยๆนะเธอ จะทำให้เราเสียใจเรื่อยๆนะ ขอดูให้เลยว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นความผูกพันน่ะ ถ้าเขากลับมาเนี่ย ประมาณเดือนหน้ามีโอกาสที่จะกลับมา เดือนนี้มันก็เหลืออีกไม่กี่วันเนาะ10 วัน ก็ถือว่าให้เขาทิ้งทวนนิดนึงค่ะ เขากลับมาแต่ว่ากลับมาแล้วเนี่ยเสียใจเรื่องเดิมๆนะ เขาหยุดคุยกับคนอื่น ยากอะค่ะ เขาน่าจะเป็นคนชอบบริหารเสน่ห์ไปเรื่อย แต่บอกเลยว่ามันเป็นที่เราแหละ ความรักครั้งนี้มันจะไปได้ไปไม่ได้จะกลับไม่กลับทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรานะ ขึ้นอยู่กับเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาเธอ เฮ้ย เขาเป็นอะไรที่ว่าเอากลับมาก็เหมือนมาให้เราดูแล แต่ถ้าอยากให้เขากลับอะโอกาสที่เขาจะกลับมันมีคือเดือนหน้า มันมีนะคะ แต่กลับมาแล้วเราก็จะยังเสียใจในเรื่องเดิมๆ ดูซิว่ามันเป็นแบบเรา move on ไม่ได้เองจากปัญหาเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นปัญหาใหม่ มันเหมือนมันเป็นเรื่องใหม่ๆอ่ะ ไม่ใช่เรื่องเก่าด้วย ถ้าเป็นแบบปัญหามือที่3ก็เป็นคนใหม่ๆ ไม่ใช่คนเก่า เอาไงดี ถ้าถามว่าเขากลับไหม เดือนหน้ากลับ